สวัสดีครับ โจฮักนะสารคามมาพบกับโจวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้สมุนไพรในการที่จะมาบำรุงสายตา ทำให้สายตาดี แก้ตาฝ้าฟางตามืดมัว และมีอาการเคืองอยู่ในตาท่านผู้ชม ซึ่งสมุนไพรชนิดนี้เนี่ยเป็นสมุนไพรที่มีวิตามินสูงมาก เพราะฉะนั้นเป็นสมุนไพรที่มีชื่อเสียงแต่ก่อนนี้จะแพงมากท่านผู้ชม อยู่ทางภาคเหนือ ที่เขาเรียกว่าสมุนไพรชื่อ ผักเชียงดา เราจะมีวิธีการในการทำอย่างไรนะท่านผู้ชม ไม่ว่านะครับจะเป็นวัยที่กำลังเรียนหนังสือนะครับ วัยสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ ผู้สูงวัย เพราะในการใช้สายตาทุกวันนี้นะครับ มีการใช้ทั้งคอมพิวเตอร์สมาร์ทโฟน นั่งดูทีวีอ่านหนังสือนะครับทำให้ปวดตา ตาฝ้าฟาง เราจะใช้สมุนไพรในการบำรุงสายตา แก้อาการเคืองในตา ซึ่งใช้สมุนไพรที่มีวิตามินสูง ในการที่จะมาบำบัดบำรุงสายตา แก้ตาฝ้าฟางได้อย่างชะงัดนักแลเลยครับ วิธีการกินการใช้ เราจะใช้สมุนไพรผักเชียงดานะท่านผู้ชม เพราะผักเชียงดาเนี่ยเอาสมัยก่อนนี้จะมีราคาที่แพงมาก เราจะเอาส่วนไหนนะครับ จริงๆ แล้วผักเชียงดาเราก็จะเอาส่วนที่เป็นใบสด หรือเป็นใบแห้งก็ได้ท่านผู้ชม เพราะว่าเราจะเอามาต้มเป็นชา หรือจะต้มเป็นใบสด ใบแห้งต้มเป็นชาก็ได้ ใบสดเราก็ต้มเป็นผักน้ำสีเขียวในการที่จะมาดื่มกินน้ำนะครับ เราจะทำอย่างไรท่านผู้ชมเอาเราพูดถึงใบสดก่อน ใบสดเราจะเอาสักประมาณนะครับ สัก1กำมือก็ได้ท่านผู้ชม ส่วนใบแห้งเราจะใช้ขนาดประมาณสัก 15 ถึง 30 กรัมอ่ะ ทีนี้เราถ้าเราได้ใบสดนะครับ ใบสดสดๆเนี่ยเราก็จะมาต้มใช้น้ำประมาณสักนะครับ1ลิตรถึง1ลิตรครึ่ง ในการต้มน้ำเดือด ใช้เวลา 10 ถึง 15 นาที น้ำเดือด ถ้าใบแห้งเราก็จะชงเป็นชาก็คือ เราจะเอาใส่แก้วก็ได้นะครับ ขนาด 15-30 กรัม เราเอามาใส่แก้วแล้วก็เทน้ำร้อนใส่แล้วก็ปิดฝานะครับ ชงเป็นชานะครับ สามารถทานได้ทุกวันท่านผู้ชม ตอนเช้าตอนเที่ยงและก็ตอนเย็นก็ได้นะครับ กินก่อนอาหารนะครับ เราก็จะได้ชาในการที่จะมาบำรุงสายตานะครับ และก็แก้ตาฝ้าฟางตามืดมัว ตาเบลอ มีอาการเคืองในตา ใช้สมุนไพรผักเชียงดา ผักทางเหนือที่มีคุณค่ามาก ซึ่งมีวิตามินสูงในการบำรุงสายตา ท่านที่มีปัญหาเรื่องสายตา ใช้ผักเชียงดาชะงัดนักแลสิบอกให้ กดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องโจฮักนะสารคาม ในการใช้สมุนไพรผักเชียงดา ซึ่งเป็นสมุนไพรที่มีคุณค่ามาก ในการที่จะมาบำรุงสายตา แก้อาการตาเบลอตาฝ้าฟาง ตามืดมัว ใช้ผักเชียงดาซึ่งมีวิตามิน ที่สูงมาก ในการบำรุงสายตา ไม่ว่าจะเป็นใบสดหรือใบแห้งในการชงชาดื่ม ชะงัดนักแล อ่านหนังสือ ดูทีวี ดูสมาร์ทโฟน ไม่มีปัญหาแม้แต่คอมพิวเตอร์ชะงัดนักแลสิบอกให้